สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้มีรถตักเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอครับสเปคพิเศษนะฮะแขนยาวนะ Cat เก้าหนึ่งศูนย์ จี ตักได้ หนึ่งจุดห้า คิวนะฮะ อ่าตัวนี้นะครับเป็นรถตัก พิเศษเลยนะครับ เอวอ่อน ยางตันแขนยาวด้วยอ่ะ ไปดูสเปครอบๆตัวกันเลยครับเก่าญี่ปุ่นไม่เคยใช้ในไทยนะฮะ นี่คุณลูกค้าดูนะครับสภาพแห้งๆแบบนี้นะฮะ เก่าญี่ปุ่นแขนยาวนะสเปคดีเลยครับปากบุ้งกี่นะครับเสริมกันหกมานะครับ บุ้งกี่สวยๆเดิมๆอย่างนี้เลย ไม่แพงครับตัวนี้ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะลูกค้า เครื่องยนต์ธรรมดาครับเครื่องยนต์ไดเรก ตัวนี้ มีเวทถ่วงหลังให้ด้วยนะ อ่ะเปิดดูภายในกันครับ อ่าสภาพภายในครับเก่าญี่ปุ่นก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องเหลืองๆแห้งๆนะครับ เครื่องไดเรก ไม่มีไฟฟ้านะฮะตัวนี้ เก้าหนึ่งศูนย์ จี นะครับ control เดียว ลูกค้าสนใจติดต่อต้อมได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ห้า เก้า สาม ศูนย์ สี่ ครับ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะมาก่อนเลือกก่อนได้นะครับมีแคทมีไซส์อื่นก็มีนะครับหลายคันหลายรุ่นให้เลือกชมกันนะครับ โอเควันนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย